เปิดอายุว่าที่นายกคนที่ 30 พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เรียกได้ว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ จากผลการนับคะแนนเลือกตั้งในปี 2566 พรรคก้าวไกลได้จำนวนที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด ชนะพรรคเพื่อไทยและทีมพิธาประกาศแล้วว่า จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งหมายความว่าทีมพิธาเจริญรัตน์มีโอกาสสูงมากที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ เป็นลูกคนโตของนายพงศักดิ์ ลิ้มเจริญรัตน์อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหลานชายของนายผดุง ลิ้มเจริญรัตน์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรได้เข้าโรงเรียนประถมมัธยมต้นที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ปัจจุบันนั้นอายุ 42 ปี เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2523 และด้วยวัย 42 ปี ทีมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในรอบ 70 ปีค่ะ